ผักปลูกใหม่จ้า เพิ่งแยกน้องออกนะคะ ก็เลยต้องมีอะไรคลุมให้น้องหน่อยค่ะ เพราะว่าตอนกลางวันแดดร้อนมากเลยค่ะ เราไม่มีกะลาคลุมนะคะ เราก็เลยเอาเสื่อเก่าๆ มาทำให้น้องมีร่มหน่อยนะคะ นี่ค่ะ คะน้าแล้วก็ผักกาดขาวจ้า นี่ค่ะ ให้ดูข้างล่างนะคะ ผักบุ้งของเราจ้า ปลูกเองกินเองค่ะ ปลอดภัยหายห่วงนะคะ ผักปลอดสารค่ะ